วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 202 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลนับเป็นผู้ที่มีส่วนอย่างสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ เพราะได้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย และให้บริการด้านสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนอย่างใกล้ชิด อันเป็นการฟื้นฟูและเสริมสร้างกำลังกายพลังใจให้ผู้เจ็บป่วยและผู้รับบริการทุกคน ได้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง สามารถเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของชาติบ้านเมืองได้ บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย และกำลังจะได้ออกไปประกอบวิชาชีพพยาบาล จึงควรภาคภูมิใจในคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพนี้ แล้วตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลัง ด้วยความรู้ในหลักวิชาความสามารถ ในการนำความรู้ไปปรับใช้ ความยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และความมั่นคงหนักแน่นในคุณธรรมถ้าแต่ละคนปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะเป็นการทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ อันนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ทั้งแก่ตน แก่ทุกคนในสังคม และแก่ส่วนรวมประเทศชาติ วันนี้เวลา 15:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 78 คน ณ ห้องมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์ อาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อได้สมัครใจเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในสถาบันแห่งนี้และตั้งใจศึกษาอบรมทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว เชื่อว่าแต่ละคนย่อมเห็นคุณค่าของการพัฒนาตนเองว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างสรรค์ความสำเร็จ ในวันรับปริญญานี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่แต่ละคนจะได้คิดพิจารณาถึงการพัฒนาตนเองอีกขั้นหนึ่งเพื่อความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานต่อไปภายหน้า การพัฒนาตนเองดังกล่าวทำได้หลายทาง ทางหนึ่งคือ ด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กว้างขวางลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นอยู่เสมอ เพื่อให้ทันการ ทันงาน ทันโลก และเท่าทันความเปลี่ยนแปลง ทางหนึ่งคือ ด้วยการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงาน ทุกฝ่าย ทุกระดับ เพื่อให้เป็นผู้มีความสามารถที่จะปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ อีกทางหนึ่งคือ ด้วยการสร้างสมอบรมคุณธรรม ความสุจริต เพื่อให้เป็นผู้มีปัญญา รู้คิดที่จะประพฤติตนปฏิบัติงาน ให้บรรลุถึงความเจริญก้าวหน้าได้แท้จริง หากบัณฑิตจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ตลอดถึงส่วนรวมและประเทศชาติอย่างยิ่ง